You're listening to A I Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องสนุกๆกันดีกว่าครับ จะพาไปแกะรอยกับพวก Easter Eggs จากตำนานเทพกรีกที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลเพอร์ซีย์ แจ็กสันที่เรารักกันนี้แหละครับ
เหมือนเรามาไขรหัสลับกันเนอะ คือมันมีเยอะมากที่เชื่อมกับตำนานเทพกรีกแบบเนียนๆเลย ข้อมูลนี้ก็มาจากที่หลายๆ คนช่วยกันรวบรวมมานะคะ น่าทึ่งมากๆเลยเนาะที่คุณริก ไรออร์แดนผู้เขียนเนี่ย คือเขาเคยเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ สอนตำนานกรีกมาก่อนด้วย แล้วเขาก็เอา detail พวกเนี้ยมาใส่ไว้ในเรื่องได้แบบฉลาดมากจริง ๆทำให้เรื่องมันมีมิติมีความลึกขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะแฟนตัวยงหรือเออคนที่เพิ่งมาตามอ่านก็น่าจะว้าวเหมือนกัน กลับไปดูหรืออ่านอีกรอบต้องสนุกขึ้นแน่
ใช่ครับ คือมันน่าสนใจตรงที่เราจะได้เห็นว่ารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้เนี่ยมันถูกเล่าถูกตีความไปในสื่อต่างๆ ยังไงบ้าง ทั้งในหนังสือเองหรือในหนัง แล้วก็เอ่อล่าสุดก็ในซีรีส์ทาง Disney Plus
อืม เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากต้นทางก่อนเลยไหมคะ ตัวหนังสือนิยายที่เป็นเหมือนแกนหลักของเรื่องทั้งหมด จุดที่ทึ่งมากๆ ตั้งแต่แรกเลยคือ ชื่อตัวละคร อย่างชื่อเพอร์ซี่แจ็กสันเองเนี่ย
ครับ
ชื่อเพอร์ซี่มาจากวีรบุรุษเพอร์ซิอุส อันนี้พอรู้กัน แต่เหตุผลลึกๆที่แม่เขาเลือกชื่อนี้ให้เนี่ยสิคะ คือเพราะว่าเพอร์ซิอุสเป็นฮีโร่ไม่กี่คนในตำนานที่แบบมีจุดจบอย่างมีความสุข มันเหมือนความหวังของคนเป็นแม่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ แล้วไม่ใช่แค่เพอร์ซี่นะ ตัวละครอื่นก็มีความหมายซ่อนอยู่ อย่างแอนนาเบ็ธเชสลูกสาวของเทพีอะธีนา เทพีแห่งปัญญาสงคราม
ค่ะ
นามสกุลเชสนี่ก็ชัดเลย สื่อถึงการไล่ตาม แสวงหาความรู้ชัยชนะ อะไรแบบนี้ ส่วนโกรเวอร์อันเดอร์วูดเพื่อนซี้ที่เป็นซาไทร์ชื่อโกรเวอร์มันก็คล้องกับคำว่า grove ที่แปลว่าป่าเล็กๆ หมู่ไม้อะไรแบบนั้น
อ่าฮะ
อันเดอร์วูดก็ใต้พงไพร ชัดเจน เชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็เป้าหมายเขาที่อยากตามหาเทพแพน เทพแห่งพงไพร
โห แค่ชื่อตัวละครก็คือ เก็บทุกเม็ดเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องสถานที่ล่ะคะ ที่เขาว่ากันว่าโอลิมปัสย้ายที่ได้ตามศูนย์กลางอำนาจตะวันตก
ใช่ครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ฉลาดมากเลย คือในหนังสือเล่มแรก The Lightning Thief บทที่ ห้า บอกไว้เลยว่ายอดเขาโอลิมปัสเนี่ยไม่ได้อยู่กรีซแล้วนะ แต่ย้ายมาอยู่ชั้น หกร้อย
ชั้น หกร้อย
ครับ เป็นชั้นลับของตึก Empire State ที่นิวยอร์ก
เพราะอเมริกาคือศูนย์กลางอำนาจยุคนี้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ ตามคอนเซ็ปต์เขา
แล้วแล้วทางเข้ายมโลกล่ะคะ อันนั้นก็แสบเหมือนกัน ได้ยินมาว่า
อ๋อ อันนั้นก็ไปซ่อนได้แบบเนียนมาก อยู่ในสตูดิโอบันทึกเสียงที่ แอล เอ
ค่ะ
ชื่อ ดี โอ เอ Recording Studios
D O A
ครับ ซึ่ง ดี โอ เอ เนี่ย มันย่อมาจาก Dead on Arrival
โห คิดได้ไงเนี่ย เสียชีวิตเมื่อมาถึง
ใช่ครับ คือแบบดวนมาก ช่างคิดจริง
แล้วอาวุธสำคัญอย่างดาบของเพอร์ซี่ล่ะคะริปไทอันนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างไหม
ๆ มีสิครับ ดาบเล่มนี้ชื่อจริง ๆ ภาษากรีกคือ Anaklusmos เอ่อ Anaklusmos
อนาคลาสมอส
ครับ แปลตรงตัวได้ว่ากระแสน้ำเชี่ยว ซึ่งมันก็เหมาะเป๊ะเลยกับเพอร์ซี่ลูกชายโพไซดอน เทพแห่งทะเล
เหมาะมากค่ะ
แล้วที่สำคัญคือดาบเล่มนี้ไม่ใช่ดาบธรรมดาธรรมดานะครับ เคยเป็นของวีรบุรุษอย่างเฮราคลีสมาก่อนด้วย
โอ้โห ยิ่งใหญ่ไปอีก นี่ขนาดแค่ในหนังสือนะคะเนี่ยรายละเอียดแน่นมาก คราวนี้เราลองขยับมาดูเอ่อการตีความบนจอกันบ้าง ทั้งหนัง ทั้งซีรีส์ เริ่มจากหนังก่อนเลย ฉากที่คนจำได้แม่นๆเลยคือ โรงแรมโลตัส อันเนี้ยคือเอามาจากตำนานตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มาจากมหากาพย์ The Odyssey ของโฮเมอร์ ตอนที่พูดถึงดินแดนของผู้กินโลตัส ใครกินเข้าไปก็จะลืมทุกอย่าง ลืมบ้าน ลืมการเดินทางไม่อยากไปไหน
อืม
ในหนังเขาก็ปรับนิดหน่อย เป็นคุกกี้โลตัสแทน กินแล้วก็ติดอยู่ในนั้น เวลาผ่านไปเร็วมากโดยไม่รู้ตัว
ค่ะค่ะจำได้เลย แล้วในซีรีส์ล่ะคะ เห็นว่าได้รับคำชมเยอะว่าเคารพต้นฉบับ แล้วก็ตีความได้น่าสนใจด้วย
ใช่ครับ ซีรีส์ของ Disney Plus เนี่ย หลายคนชอบมาก โดยเฉพาะการตีความตัวละครบางตัวอย่างเออเมดูซ่า
อ่าใช่ใช่ตอนดูรู้สึกเลยว่าเมดูซ่าในซีรีส์ดูต่างจากภาพจำเดิมๆมากเลยค่ะ
ครับ คือซีรีส์เนี่ยเขาเลือกเล่าเรื่องในมุมของเมดูซ่ามากขึ้น เน้นให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเธอ เธอเป็นเหยื่อนะ เธอโดนกระทำอย่างไม่ยุติธรรมทั้งจากโพไซดอน ทั้งจากอะธีนา
ทำให้เราเห็นใจเธอมากขึ้น
ใช่ครับ ทำให้เธอไม่ใช่แค่ปีศาจหน้าตาน่ากลัว แต่เป็นตัวละครที่มีมิติ มีความน่าสงสาร มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็สะท้อนการตีความตำนานในยุคใหม่ ๆ ด้วย ที่พยายามให้เสียงกับตัวละครหญิง หรือคนที่เคยถูกมองว่าเป็นเหยื่อ
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมีอีกจุดหนึ่งกับดักของเทพเฮเฟสตัสใช่ไหมคะ ที่อยู่ในสวนน้ำ
อ๋อใช่ครับใช่ ในตอนที่ ห้า ที่เพอร์ซี่กับแอนนาเบ็ธไปติดกับดักบัลลังก์ทองคำในสวนน้ำร้างๆ
ค่ะ
อันนั้นก็อ้างอิงมาจากตำนานเดียวเลยครับ ที่เฮเฟสตัสเคยสร้างบัลลังก์คล้ายๆกัน เพื่อแก้แค้นเทพีเฮราแม่ของตัวเองที่เคยทิ้งเขาไป
โอ้โห มีปมกันตั้งแต่รุ่นเทพเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ซับซ้อนมาก ซึ่งซีรีส์ก็ใช้ตำนานตรงนี้มาสำรวจธีมเรื่องครอบครัว ความสัมพันธ์ที่มันแบบทั้งรักทั้งชัง ความเจ็บปวดของเทพได้ฉลาดมากครับ
ฟังมาทั้งหมดนี่คือแบบทึ่งจริง ๆ นะคะ ทั้งหนังสือหนังแล้วก็ซีรีส์เลย การเอาตำนานกรีกโบราณมาผสมกับโลกปัจจุบัน ได้เนียนขนาดนี้ มันคือเสน่ห์สำคัญของเพอร์ซีย์ แจ็กสันจริง ๆ
เห็นด้วยเลยครับ มันลงตัวมากๆ แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อนะครับว่า เอ่อการที่เรื่องเล่าสมัยใหม่อย่างเพอร์ซีย์ แจ็กสันเอาตำนานเก่ามาเล่าในบริบทใหม่แบบนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่หยิบมาใช้เพื่อความสนุกอย่างเดียว แต่บางทีมันอาจจะกำลังค่อยๆ ปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือสร้างความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับตำนานเหล่านั้น ให้กับคนรุ่นใหม่ๆ ด้วยก็ได้นะครับ ว่าเรามองตัวละครอย่างเมดูซ่าหรือเทพองค์อื่นๆ เปลี่ยนไปไหม หลังจากได้ดูเรื่องนี้
เป็นมุมมองที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ วันนี้ได้ทั้งความสนุก ทั้งความรู้แบบเต็มอิ่มเลย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ